ดุจพรีเวดดิ้งแต้วไฮโซณัยจัดเต็มโชว์ซีนสวีทปล่อยแซบสุดโรแมนติกเที่ยวภูเก็ต เรียกว่าออกมาโชว์โมเมนต์สวีทหวานแบบรัวๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกคนดัง แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ และแฟนหนุ่มไฮโซณัย ประณัย พรประภา ซึ่งหลังจากที่เกี่ยวก้อยกันขึ้นเหนือกระชับรักท่ามกลางบรรยากาศเชียงรายอันสวยงามไปแล้ว ล่าสุดทั้งสองคนก็ได้ควงกันออกทริปเที่ยวทะเลใต้ เที่ยวทะเลภูเก็ตบ้าง โดยสาวแต้วนั้นมีครอบครัวมาด้วย พร้อมทั้งออกมาโพสต์ซีนรูปคู่สุดโรแมนติก ท่ามกลางวิวสุดงดงามของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน เด็ดสุดก็ตรงที่สาวแต้วนั้นโชว์ความเซ็กซี่ สวมทูพีซอวดเต้าตุ่มๆ แต่สวมกางเกงขาสั้นทับไว้ ทำเอาอินสตาแกรมทั้งเผ็ดทั้งหวานเลยทีเดียว ขณะที่ชาวเน็ตก็แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวว่า เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมาก เหมือนถ่ายพรีเวดดิ้ง เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ นางจัดเต็มจัดหนัก น่ารัก เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ